อายุ 18 ปี ม.ปลายปี 3 เป็นที่รู้จักในหมู่เพื่อนร่วมชั้นว่าเจ้าหญิงน้ำแข็งชั้นนากาจิมะยูกะ เคยมีความรักกับแค่ผู้หญิงที่แก่กว่าเท่านั้นตั้งแต่เด็กเด็กสาว 18 ปีทวินหารักตอนอนุบาลฉันอยากที่จะให้คุณครูผู้หญิงโอบกอดอยู่เสมอ รักแรกของฉันคือครูโฮมรูมผู้หญิงในชั้นประถม ยังไงก็ตามมันก็จบลงไปด้วยความผิดหวังอยู่เสมอ มองคนรอบตัวที่สามารถหาความรักได้เป็นเรื่องปกติ มันทำให้ฉันรู้สึกว่าคงไม่มีความรักไปตลอดชีวิต แต่แม้ว่าคนคูลๆแบบฉันก็อยากจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเหมือนกันนะเว้ย ยังไงตูก็เป็นหญิงสาวม.ปลายนะเฟ้ย เธอกำลังคุยกับใครไม่ทราบนากาจิมะและอย่าเที่ยวบอกว่าตัวเองดูคูลสิวะ หลงตัวเองชะมัด และเรื่องราวก็ได้เริ่มต้นขึ้น เพื่อนร่วมชั้นของฉัน โทอิทาคุยะ อายุ 17 ปี หมอนี่ฮอตพอควรตั้งแต่เขาเข้าชมรมปิงปอง และใช่แล้วหมอนี่ได้ฉายาที่โคตรกากว่าปิงปองทาคุยะ แต่เราก็ประหลาดใจที่หมอนี่เล่นได้ดีในเวลาไม่นาน นี่นากาจิมะคาเฟ่แม่ฉันได้ลองทำเมนูใหม่ โดยมีเป้าหมายเป็นพวกเด็กผู้หญิงม.ปลายนะ เธอดูเป็นพวกชอบอะไรแบบนี้ เพราะงั้นเธอจะมาด้วยกันและลองเมนูใหม่แม่ฉันก่อนกลับบ้านได้ไหม แม่ของทาคุยะงั้นเหรอ แม่ทาคุยะเจ้าของคาเฟ่ เจ้าของคาเฟ่ฟังแล้วดูเหมือนจะเป็นคนมีอายุจริงๆแฮะ สงสัยจังเธอจะเป็นคนยังไงกันนะ บางทีเธออาจจะเป็นคนคุยเก่งสวยแบบเรียบๆสไตล์สาวธุรกิจ หรืออาจจะเป็นคุณแม่ที่ใส่ใจคนอื่นและเติมกาแฟของเธอและเค้กด้วยความรัก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมตัวฉันถึงคิดอะไรเพ้อเจ้อด้วยเนี่ย จริงฉันไม่ควรจะคาดหวังอะไรนี่นาใช่ไหม เฮ้ย เธอจะถอยห่างไปเพื่อนากาชิมะ เราถึงแล้วนะ แม่ ผมพาเพื่อนที่ห้องมาให้ตามสัญญาแล้วนะ โอ้ ทักคุงแม่เห็นลูกพาเพื่อนน่ารักน่ารักมาแล้วสินะ สายันสวัสดิ์นะจ๊ะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย นางฟ้าเลอเธอเหมือนสาวในฝขอบคุณที่มานะจ๊ะ เฮ้ นมมัน เฮ้อ เปียกโชกหมดเลย เอ๊ะ ไม่เดี๋ยวนะ มันไม่แตกต่างไปมากไปหน่อยเหรอ อะไรกันวะเนี่ย เธอสวยและก็ยังดูซุ่มซ่ามหน่อยๆ รวมๆแล้วมันสเปคตูเลยไม่ใช่หรือไง มะแม่ เป็นอะไรไหม นากาจิมะ เธอช็อกไปแล้ว ว้า เสื้อกันเปื้อนชุ่มหมดเลย ทำยังไงดีล่ะเนี่ย เอาผ้าเช็ดหน้าไหมคะ ฉันต้องขอโทษจริงๆนะจ๊ะ นี่ไม่ใช่ความประทับใจแรกที่ฉันอยากจะทำหรอกนะ เฮือก ช่างโมเอะ เมื่อกี้มันช่างมี damage จริงๆ เธอนี่สเปคฉันจริงๆ ทำไมตู้เห็นภาพลามกละนั่น เฮ้ย เธอเป็นโรคอะไรหรือเปล่าเนี่ย นากาจิมะ เลือดเธอไหลอยู่นะนั่น ขอโทษด้วยนะจ๊ะ ที่วันนี้วุ่นวายไปหมด ขอบคุณที่มาลองเมนูใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะ พอดีว่าฉันลองทำคาเฟ่แคลอรี่ต่ำโดยมุ่งเป้าหมายไปที่เด็กสาวม.ปลายนะจ๊ะ หวังว่ารสชาติจะถูกปากใครสักคนที่น่ารักเหมือนเธอนะจ๊ะ นี่จ้ะ มีสำหรับทักคุงด้วยนะ ทานให้อร่อยนะจ๊ะ <laughs> แม้ว่าหลังจากเกิดเรื่องวุ่นวายตอนทำมันก็เถอะ แต่นี่มันโคตรอร่อย แหม ดูเหมือนว่าเด็กผู้ชายม.ปลายก็คงชอบเหมือนกันสินะ ค่อนข้างมีอายุแถมยังสวย แต่ก็ยังเป็นแม่ที่ซุ่มซ่ามอีกทั้งยังเป็นเจ้าของร้านคาเฟ่ ที่สุดยอด แล้วพ่อของเขาน่ะทำงานอะไรนะ พอมาคิดดูแล้วทาคุยะไม่เคยพูดถึงพ่อของเขาเลยแฮะ ถึงจะอย่างนั้นแต่เขาก็พูดถึงแม่อยู่บ่อยๆ ฉันเป็นแม่ของทาคุยะ มิโฮโกะจ้ะ เธอคือยูกะจังใช่ไหม ขอบคุณที่คอยดูแลทาคุงนะจ๊ะ ฝากดูแลเขาต่อไปด้วยนะจ๊ะ หรือว่าเธอจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ฉันเรียกเธอว่ายูกะจังได้ใช่ไหมจ๊ะ บ้าจริง นี่ตูคิดอะไรอยู่ฟะเนี่ยอ่ะ ค่ะ ค่ะ ได้ตามสบายเลยค่ะ มิโฮโกะซัง ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ความเป็นไปได้ที่ว่ามิโฮโกะซังอาจจะไม่มีสามี นั่นทำเอาใจของเราเกือบหยุดเต้นไปเลยแฮะ ขอบใจสำหรับวันนี้นะ นากาจิมะ เธอคือผู้ช่วยชีวิตฉันเลย น่าแปลกใจนะที่เธอไม่มีเพื่อนผู้หญิงมาด้วย เพราะงั้นให้ฉันเดินไปส่งที่สถานีไหม เอาสิ ขอบใจนะ ก็นานมาแล้วนะที่ฉันได้ไปที่ไหนสักที่กับเพื่อนนะ มันสนุกกว่าที่คิดซะอีก พวกเราจะไปคาเฟ่นั้นด้วยกันอีกได้ไหมนะ จะไปคาเฟ่หรือไปเจอแม่ของทักคุงกันนี่ ฉันอยากจะเจอมิโฮโกะซังอีกให้ได้เลย เอ๊ะ แน่นอน เย่ นากาจิมะบางทีเธออาจจะชอบตูหรือเปล่านะ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด เฮ้อ อยากเจอมิโฮโกะซังอีกจัง แต่มันคงจะดูพิลึกถ้าเกิดเราไปที่คาเฟ่ของเธอ2วันติดอะนะ เดี๋ยวพักกลางวันแล้วไปคุยกับทาคุยะดีกว่า นี่ทาคุยะ วันนี้ฉันไปบ้านเธอได้หรือเปล่า ถือซะว่าเราไปทำการบ้านด้วยกันเป็นไง บ้านฉันเหรอ ก็ได้นะ แต่ เอ๊ะ ถึงขนาดจะมาบ้านกันแล้วเหรอ แล้วมิโฮโกะซัง วันนี้เธออยู่บ้านหรือเปล่านะ อย่าบอกนะว่าหล่อนอยากจะอยู่2ต่อ2กับฉันนะ นากาจิมะ มาแม่ฉันทำงานจนถึง6โมงเย็น เพราะงั้นคงไม่กลับมาสักพัก เอ๊ะ งั้นเหรอ ดูโคตรไม่อยากจะอยู่ตามลำพังกับหมอนี่จนถึง6โมงเย็นเลยแฮะ แต่อย่างน้อยมันก็มีประโยชน์แล้วนะ เพราะงั้นอยู่ก็ได้วะ หล่อนดูไม่ใช่เจ้าหญิงน้ำแข็งเท่าไหร่ แต่หล่อนคือสัตว์เลือดเย็นต่างหาก เพราะงั้นพวกเขาจึงมาบ้านของทาคุยะ อีก2ชั่วโมงก็จะ6โมงเย็นแล้ว เมื่อไหร่มิโฮโกะซังจะกลับมานะ เวลาแม่งเดินช้าชิบ เข้ามาสิ ทำตัวตามสบายเลยนะ นี่นากาจิมะฉันไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้อ่ะ เธอเก่งอังกฤษไหม ช่วยฉันตรงนี้หน่อยสิ ฉันเพิ่งเจอมิโฮโกะซังเมื่อวานนี้เองนะ แต่ฉันดันกลับหลงเสน่ห์เธอเข้าอย่างจัง แต่เธอเป็นแม่คนที่อาจจะแต่งงานแล้ว เพราะงั้นการตกหลุมรักเธอเข้าอาจจะเป็นเรื่องเลวร้าย ฉันไม่อยากจะผิดหวังอีกแล้วนะ อย่างน้อยๆ ฉันก็อยากจะเจอหน้าเธออีกครั้งเพื่อยืนยันความรู้สึกของตัวเองหรืออะไรก็ตาม อ่ะฮะ เธอตายอีกแล้วนะ เธอเล่นห่วยจังเลยนะ นากาจิมะ ฉันแค่อยากจะเห็นหน้าของเธอ ฉันหมายถึงไม่เป็นไรเลย ถ้าฉันอยากจะเจอหน้าเธอนี่นา โปเกแมนของฉันเก่งกว่านะเฟ้ย แน่ใจนะว่าจะไม่ให้ฉันไปส่งที่สถานีนะ กลับดีๆแล้วกันนากาจิมะ อ่ะ ฉันกลับเองได้ ตูรอมาตั้ง3ชั่วโมงเพื่อมาเจอความว่างเปล่านี่นะ โอเค งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะ เฮ้อ วันนี้ไม่ได้เจอสินะ ฉันคงต้องหาข้ออ้างมาใหม่ครั้งหน้า ยูกะจังนี่เองตกใจหมดเลย วันนี้ทำความสะอาดนานกว่าปกติเลยอยู่ร้านนานไปหน่อย ค่ะ ค่ะ แย่จังนะคะ โอ้ยเมื่อกี้อย่างไก่ขอเขินแป๊บ ขอบคุณเรื่องเมื่อวานมากเลยนะคะ มันช่วยได้มากๆ ขอบคุณเรื่องเมื่อวานมากเลยนะคะ มันช่วยได้มากจริงๆค่ะฮะเฮือกช่องว่างมหัศจรรย์ฉันยังอยากจะตอบแทนเธอ เอาเป็นเลี้ยงคาเฟ่หรืออะไรสักอย่างคราวหน้าเป็นไง เธอมาที่คาเฟ่ได้ตลอดเลยนะ เธอมาที่คาเฟ่ได้ตลอดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหลังเลิกเรียนหรือว่าวันหยุดก็มาได้นะ ได้ค่ะ ไว้ฉันจะไปที่คาเฟ่ครั้งหน้านะคะ ฉันคงมีความสุขมากๆเลยถ้าได้เจอคุณอีก ฉันสามารถสั่งรอยยิ้มคุณฟรีๆได้ไหมคะ เอ๊ะ รอยยิ้ม ตอนแรกคิดว่าจะพึ่งทาคุยะในการมาเจอเธออีก แต่คงไม่ต้องแล้วสินะ วันนี้ฉันมาที่คาเฟ่นี้หลังเลิกเรียนด้วยตนเอง ขอโทษนะคะ มาคนเดียวแบบนี้คงต้องเข้าไปคุยกับมิโฮโกะซังสินะ เอ๊ะ ก็ไม่ได้อะไรนะ แต่ตอนนี้มีแต่ผู้หญิง ฉันเดาว่าร้านนี้คงเป็นที่นิยมของผู้หญิงงั้นสินะ อ่ะยูกะจังยินดีต้อนรับนะจ๊ะ ไม่ให้อภัยโดยเด็ดขาด ขอโทษนะจ๊ะ ฉันทำอะไรให้เธอโกรธหรือเปล่านะ อ่ะ ไม่ใช่นะคะ ฉันไม่ได้หมายถึงคุณแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ ฉันหมายถึงแมลงค่ะ แมลง แมลงนี่อภัยให้ไม่ได้เลยนะคะ โฮโฮโฮขอบคุณที่มาวันนี้นะจ๊ะ เอาล่ะ ให้ฉันได้ตอบแทนครั้งที่แล้วด้วยนะจ๊ะ ฉันเตรียมของหวานที่เหมาะกับภาพลักษณ์ของยูกะจังด้วยล่ะ ภาพลักษณ์ที่มิโฮโกะซังมีต่อฉันอย่างนั้นเหรอ นี่เลยจ้า เซตเค้กเด็กนั่นเอง เซตเค้กเด็กสินะ ฉันถูกเลี้ยงเหมือนกับเด็กงั้นสินะ ว้าว ดูน่าอร่อยจังเลย วี มันเป็นของที่ฉันดัดแปลงให้ดีขึ้นด้วยการเติมดาร์กช็อกโกแลตเพื่อยูกะจังเลยนะ อาจจะเป็นเพราะเราอายุเท่าทาคุยะ แต่ถ้าฉันอยากจะพิสูจน์แล้วก็นี่เป็นโอกาสเดียวที่จะรู้คำตอบ มิโฮโกะซัง คะ คุณคิดกับฉันแค่เด็กเท่านั้นหรอคะ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกจ้ะ เธอดูสุขุมและก็เก็บอารมณ์ได้ดี ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เด็กนักเรียนก็ตาม เพราะแบบนั้นฉันถึงมองเธอเหมือนเซตเค้กเด็กที่มีความขมเหมือนช็อกโกแลต เพราะเธอดูเหมือนจะเป็นทั้งเด็กและเป็นทั้งผู้ใหญ่ไปด้วย เซตเค้กเด็กจงเจริญ อื้อหือมันอร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฉันดีใจนะที่เธอชอบมัน กินตามสบายเลยนะจ๊ะ วันนี้มันช่างวิเศษ นี่ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหม อยากเจอมิโยโกะซังในชุดไปเวทครั้งหน้าจัง และฉันก็รู้สึกอิ่มเอมใจที่ได้บอกเธอเรื่อง IG ส่วนตัวกับเธอด้วย ถ้าเรารับรูปลงโซเชียลถือเป็นการโฆษณาที่ดีเลย ให้ฉันสอนใช้ IG ไหมคะ เอ๊ะ จริงเหรอจ๊ะ ดีใจจัง เอาล่ะ ขอส่อง IG ของมิโยโกะซังสักหน่อยละกัน Single Mother ได้โอกาสแล้ว